พวกเราคือ Window Man ดูเป็นไงสุดเท่ไหมล่ะ Window Man อ้าว นี่เจ้าหมีแกไม่เป็น Window Man กับเขาเหรอ
ไม่ใช่พวกแกบอกไว้ก่อนเลย
นี่ฉันจะเล่น Window Man กระดูกหักเดี๋ยวดูนะฉันจะกระโดดลงไปเอาอันไหนดีอะเจ้าหมี
ไหนดูดิ ลองอันนี้ก่อนไหมล่ะเนี่ยริมๆก่อนนะ
อ่ะได้เดี๋ยวฉันจะกระโดดไปก่อนนะปื๊บไปแล้วจ้า ว้าวไปแล้ว Window Man กระดูกหักว้าวสไลเดอร์โหสนุกสุดๆไปเลยดูโอ้เจ้าหมีก็มา <laughs> ว้าวว้าวทำไมเจ้าหมีนำเนี่ย เดี๋ยวข้างล่าง <laughs> มีข้างล่างอีกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวมีตัวจากข้างบนด้วย นะเจ้า Window Man ตัวนี้แกลงไปก่อนเลยละกันนะไปเลยว้าวแล้วฉันก็ตามไปแล้วปึ๊บดูเจอโอ้ยอันนี้แบบชิ่งกำแพงโอ้ชิ่งลงมานะครับโอ้
ลงไปก่อนเลยนั่นแหละ
วุบ ดูตัวข้างหน้าสิวุบโอ้เจ้าหมี ว้าวทำไมฉันช้าสุดเลยเนี่ยปุ๊บชิ่งตรงนี้ไปอีกปึ๊บลงไปอีกนะครับแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้มันสไลเดอร์หรืออะไรเดี๋ยว โอ้ ดูท่าแต่ละท่า อันนี้นะครับอันที่3นะครับจะเป็นบันไดนี่เจ้าหมีแกลงไปก่อนมะนะ
ไปเลย
ปึ๊บฉันไปด้วยวืบป้อเดี๋ยว
วายเอกว้า เอก
บดอุ้ยฉันนำแกแล้วเจ้าหมีโอ้แอก
เอก อ่ะ
อ้าว โอ้ฉันได้แค่นี้ อันนี้ใครลงเป้าเนี่ยแบบว่าตรงกลางได้เนี่ยถือว่าได้คะแนนเต็ม 100% เลยนะ Window Man
ฉันจะขึ้นรถแล้ว รอด้วยไปด้วย
นี่ทำอะไรอ่ะ
ไปเลย
นะ
ไปเลย Window Man ไปเลยนั่นลงมาเลยลงเลย
เอาเดี๋ยว ว้า
ว้ายว้าย
วอะไรเนี่ยแกมีรถได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
ว้ายมาก
โอ้ แล้วของฉันล่ะโดนไหมเย้ของฉันได้เอาลงไปอีกโอ้ลงไปอีกลงไปข้างล่างแล้ว ว้าวลงมาแล้ว มา งาเจ้าหมีอะไรเนี่ยฉันอยากเล่นมั่งจังเลยอ่ะ
ไปให้เล่นลากฉันไปหน่อยนี้เร็วๆเลยเร็วๆเร็ว
ไม่ฉันจะเล่นฉันจะเล่นฉันอยากเล่นฉันอยากเล่นนะ
ไม่ของฉันฉันจะเล่นเร็วเร็วๆลากฉันไปเดี๋ยวนี้
นะฉันจะเล่นดีแหละแยกเลยเป็นไงฮ่าฮ่าฉันได้เล่นแล้ว
โอเคเล่นไปเลยละกันนะ
อ่ะทำอะไรอ่ะ ว้าว ว้าวสไลเดอร์โอ้โหดูมีชูมือด้วยว้าว เจ้าหมี ว้าวว้าวเอาพังแล้วอ่ะ โอ้ดูหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยโอ้ไปพวกเราถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วเจ้าหมีรถไต่ถังเจ้าหมีรถไต่ถังแล้วดูว้าวสนุกไหมเจ้าหมี โอ้โหตีลังกาแล้วครับตอนนี้ว้าวว้าววิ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 ว ฉันไปด้วยได้มา
ขึ้นมาเลยถ้ามาได้ก็ขึ้นมาดี่
นี ขึ้นมาแล้วว้าว
ว้า
เป็นไงล่ะงา
มึนหัวไปหมดเลย
ฉันว่านะ เอาระเบิดไปดีกว่าไหมเจ้าหมี
ไม่ไม่เอาไม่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 
ไป เอาระเบิดไป
ไม่เอา
เอาระเบิดไป โอ้ดูเจ้าหมีสิ นอนสบายใจเฉยเมื่อเจอ
นอนไปเลยนี่ไง
เดี๋ยว
อ่ะไป
ทำอะไรอ่ะ งะ
ลากแกไปที่นอนไงนั่นน่ะ
เดี๋ยวเจ้าหมีฉันกำลังนอนแบบสบายๆเลยนะแกทำอะไรเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละ ดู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 
เดี๋ยว
เป็นไงฮะสายพาน
มันจะพาฉันไปไหนเนี่ยเจ้าหมีฮะ
พาแกไปลงนรกนั่น
ไหนฉันไม่เห็นนรกเลยสักนิดหนึ่งฉันเห็นแต่สวรรค์น่ะ
ตกนรกแน่เล ยไป ไปลงนรกถ้าเธอทำรักถ้าจะลงโทษ
อะไรวะ ว่า เขายังชั่วหน่อยที่ติดอยู่เย
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่สนุกอย่างนี้ไม่สนุก
้ เอาไม่
อย่างนี้ถึงจะสนุก
เดี๋ยว
นี่
ไม่
ผมน้ำหน้า
เดี๋ยว โอ้ โอ้ไม่เจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ยฮะ
แต่ต้องโดนบน
บอ นี่อะไรเอ่ยเจ้าหวีนะ
อันนี้เหรอนี่อันนี้ก็คือเหล็กแหลมที่ขาดมัน
แบบ slow motion เป็นไงล่ะเป็นการเตะที่แบบโซโลอ๋อ แกทำฉันทำไมเนี่ยเจ้าวินโด เราพวกกันนะ โอ้แอะ แอะ อะไรบิ๊กแดนอ้าว อันนี้เป็นหลังคาบ้านแล้วพวกเราลองเล่นดูกันมะ
ไปดูดิ
นี่ดูฉันกระโดด กระโดดได้ไหมอ้าวไม่ได้ไม่ติดแฮะทำไมนะวุบว้าวได้แล้วนี่ไง อ๋อต้องกระโดดไกลๆอุ๊บโอ้ฉันไม่หล่นด้วย
เฮ้ยทำไมฉันโหลดอะคนเดียว
เอา หล่นสองเลย เจ้าหมีเดี๋ยวแกจะเล่นสไลเดอร์ลงไปข้างล่างนะลองดูนะ
ใช่
ว
ลองดู
ดว้าวว้าวไปแล้วว้าวว้าวโอ้โห ว้าวโอ้โห ยังติดอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ยังได้อยู่ยังไหลอยู่ยังไปได้อยู่ว้าวโอ้ ว้า
ว้าวหลุดโค้งไปแล้ว
ย ว้ายหลุดลางได้ไงเนี่ย
สไลเดอร์สวนสยอง
นี่เจ้าหมีโอ้โหบึม
สยองจริงๆ
นี่ฉันว่านะพวกเราอ่ะเจ็บตัวมามากพอแล้วเรามาเล่นน้ำกันบ้างดีกว่าเอามะ
แป๊บนึงนะเจ้าต่อตอปิโดฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น
ฮะ คืออะไร
นี่เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู
ไหน
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
มันเลย
แกจะเอาลงไปจริงเหรอว้าว
ไอ้ลงไป
ว้าว
อ้าวมา
อะไรเนี่ย
ฉันลงน้ำได้ด้วยเป็นไงล่ะ
ไหนฉันขอลงบ้างได้มะ
เรือดำน้ำ
อ้าวมีคนลงไปแล้ว
ลงไปเลยนี่
<laughs> นี่ฉันลงบ้างว้าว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 ว่ายน้ำดูนี่ฉันเป็นเอเรียลแล้วเห็นไหมเป็นนางเงือกดูสิว้าวโอ้ นี่เอเรียลว่ายน้ำเอาเดี๋ยว หลุดออกจากน้ำเดี๋ยว <laughs> หลุดออกจากน้ำแล้วว้าวโชว์ลีลานะครับ ว้าวนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันชักโครกดีนะโอ้โห
ใช่ ชักโครกสยองขวัญ
มันชักโครกยักษ์อ่ะนี่เจ้าวินโดว์แมนแกลงไปก่อนเลยนะอะลองดูฟบไปสิ
ลงไปสิเจ้าวินโดว์แมนแกลงไปสินั่นแหละ
ว้าวลงไปแล้วจุ๋ม
วันฉันก็กดชักโครก
โอ้โห
นี่ไงกดชักโครก
โอ้โห โอ้โห อ้าว แล้วแกตกไปได้ยังไงอ่ะมันกดได้ด้วยเหรอเนี่ยชักโครกไหนลองกดบ้างสิอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อนี่ไง
ใช่
กดไปแล้วน้ำมันก็จะลงมาแล้วข้างล่างอ่ะหืม
ช่วยด้วย
ว้าวสนุกสุดๆไปเลยว้าวดึง ดึง ดึงดึงนี่สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกับWindows Man กระดูกหักนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับกด Subscribe กันด้วยนะทุกคนดึงดึงดึง
ถึง
อ๋อเจ้าหมีแกเล่นกล้องทำไมเนี่ยกล้องล่วงเลย
นี่ไงกล้องร่วง